สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องการอ่านสะกดคำนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยการอ่านสะกดคำของเราเนี่ยจะมีพยัญชนะแล้วก็สระอะไรบ้างนะคะ ให้เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลย แต่ว่าก่อนจะเริ่มเรียนนักเรียนอย่าลืมเตรียมหนังสือชุดแม่บทมาตรฐาน วิชาภาษาไทยเล่มสีเขียวนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมไปพร้อมกันเลยค่ะ ในหน้าแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ แปดสิบสี่ ค่ะ ก็คือจะมีรูปภาพให้นักเรียนลองทายกันดูนะคะว่าพยัญชนะที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพนี้เนี่ยเป็นพยัญชนะอะไร อย่างเช่น รูปแรกนะคะ เป็นรูปใบไม้ จะต้องเป็นพยัญชนะ บอใบไม้นะคะ นักเรียนก็เขียนบอใบไม้ลงไปได้เลยค่ะ
จากนั้นเราก็จะเดินทางไปหาใบไม้ตามเขาวงกตนั่นเองนะคะ ให้เลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปเด็กกำลังชี้ที่อวัยวะอย่างหนึ่งที่อยู่ในปากก็คือฟอฟันนั่นเองนะคะ เขียนฟอฟันลงไปเลย แล้วก็ลากเขาวงกตไปหาฟอฟันได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปเรือ แต่เรือชนิดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเรือสำเภานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพอสำเภานั่นเองนะคะ ลากตรงไปเลยค่ะ ไปหาพอสำเภา ข้อที่สี่นะคะ เป็นรูปพานนะคะ ก็จะเป็นพอพานนั่นเอง แล้วเราก็ลากเขาวงกตไปหาพอพานได้เลย หาเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะ ที่จะไปหาพยัญชนะของเราได้เนาะ และตัวสุดท้ายก็คือผอผึ้งค่ะ ผอผึ้งเนี่ยตรงหยักตรงกลางเราไม่ต้องขึ้นไปถึงบรรทัดด้านบนนะคะ จะอยู่แค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะ แล้วก็ลากไปหาผอผึ้งได้เลย
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหน้า แปดสิบสี่ นะคะ จากนั้นเราจะไปอ่านสะกดคำนะคะ ซึ่งคำอ่านสะกดคำนี้เนี่ยจะอยู่ในหน้าที่ แปดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบหก ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถอ่านตามครูนุ้ยไปได้เลยนะคะ สระแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็จะเป็นสระโอนั่นเอง สระโอเนี่ยจะประกอบไปด้วยสระโออยู่ด้านหน้าพยัญชนะ และสระอะอยู่ด้านหลังพยัญชนะค่ะ ซึ่งสระโอจะมีเสียงสั้นนั่นเอง เราไม่สามารถที่จะลากสระโอให้เป็นเสียงยาวได้ ถ้ายาวก็จะเป็นสระโอนะคะ คำแรกค่ะ คำนี้นะคะ ลอ โอ โล ต่อมา อ โอ ดอ อด ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สระที่สองที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือสระอค่ะ สระอเนี่ยจะประกอบไปด้วยสระเอานะคะ ก็คือรูป A แล้วก็รูป R นะคะ บวกกับรูปอะเข้าไปทำให้สระเอาที่เป็นเสียงยาวเนี่ยกลายเป็นสระอซึ่งเป็นเสียงสั้นนั่นเองนะคะ จะมีคำว่าอะไรไปดูเลย คำที่หนึ่งนะคะ กอ อเกาะ คำที่สอง งอ อเงาะ และสระต่อไปค่ะ อยู่ในหน้าที่ แปดสิบหก นะคะ สระเอียค่ะ สระเอียจะประกอบไปด้วยสระเอียนะคะ ที่เป็นรูป A อยู่ด้านหน้า รูปยอยักษ์อยู่ด้านหลัง แล้วก็รูป E อยู่ด้านบนพยัญชนะ มาบวกกับสระอะเข้าไปนะคะ เราก็จะได้สระเอียที่เป็นสระเสียงสั้นค่ะ คำที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ ผอ เอีย เพีย ดอ เอีย เดีย ต่อไปนะคะก็จะเป็นสระเอะค่ะ สระเอะก็จะมีสระเออนะคะ เป็นรูปผสมกับสระอะนั่นเองค่ะ มีรูป A อยู่ด้านหน้า รูปออยู่ด้านหลัง และรูปอะอยู่ด้านหลังรูปออีกทีนึงนะคะ สระนี้อ่านว่าสระเอะค่ะ เป็นสระเสียงสั้นเช่นเดียวกัน คำที่เราจะอ่านก็มีคำว่า ยอเอะเยอะ และคำที่สองนะคะ ลอ เอะเลอะ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงตามครูนุ้ยได้เลยนะคะ ต่อมาสระอัวค่ะ สระอัวเนี่ยก็จะเป็นสระอัวบวกกับสระอะนั่นเองนะคะ จะมีรูปไม้หันอากาศนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ วอแหวนอยู่ด้านหลังพยัญชนะ และสระอะมาเติมอยู่ด้านหลังวอแหวนอีกทีหนึ่งนะคะ สระอัวเป็นสระเสียงสั้นเช่นเดียวกันค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลย ผอ อัว ผัว ยอ อัว ยั่ว นะ สองคำตัวอย่างนะคะ หน้าต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสีแดงนะคะ สำหรับระบายสีคำที่เป็นสระโอ ไม่มีตัวสะกดเนาะ คำที่เป็นสระโอแบบมีตัวสะกดให้ระบายสีฟ้าค่ะ แล้วก็คำที่เป็นสระอนะคะ ให้ระบายสีเขียว และคำที่เป็นสระเอียให้ระบายสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าคำที่เป็นสระโอไม่มีตัวสะกดมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
คำแรกนะคะมีคำว่าชอโอโชะค่ะ นักเรียนสามารถระบายสีแดงไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะลอโอโลค่ะ มีคำว่าอะไรอีกนักเรียนช่วยกันหาได้เลยนะคะ ต่อมา ตอโอโตไม้ตีโต๊ะนั่นเองนะคะ ระบายสีฟ้าในคำที่เป็นสระโอแล้วมีตัวสะกด สระโอมีตัวสะกดจะเป็นสระที่ลดรูป ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่เห็นรูปสระเลยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยพอโอมอผมนะคะ ระบายสีฟ้าได้เลย นอโอกอนก ดอโอกอดก มอโอดอมด และอีกคำหนึ่งค่ะ คอโองอคงนั่นเอง ต่อมาสระออนะคะ สระออจะระบายสีเขียวนะคะ ก็จะมีรูป A อยู่ด้านหน้า R แล้วก็อะอยู่ด้านหลังนะคะ มีคำว่า พออเพาะ จออเจาะ มองอเงาะ มออเมาะ อ่าง่ายมากเลยและสุดท้ายค่ะสระเอียนะคะ ก็จะมีคำว่าพอเอียเพียระบายสีชมพูได้เลย กอเอียเกียไม้ตีเกียและสุดท้ายค่ะ จอเอียเจียไม้ตีเจียค่ะ มานับกันเลยค่ะ สีแดงมีลูกบอลทั้งหมด หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เราเติมเลขสามลงไปได้เลย สีฟ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ เติมเลขห้าลงไปนะคะ สีเขียวมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เติมเลขสี่ลงไปค่ะ และสุดท้ายสีชมพู หนึ่ง สอง สาม นะคะ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ ไปดูหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ แต่ว่าคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนสักสามคำเนาะ อย่างเช่นคำแรกมีพยัญชนะกอไก่กับสระอค่ะ เราก็จะได้คำ
ว่ากออเกาะนั่นเองนะคะ พอเวลาเราเขียนคำอ่านเราก็เขียนกออก สระอนะคะกออสุดท้ายได้อ่านว่าเกาะนั่นเองค่ะ อ่าเขียนแบบนี้นะคะ ต่อมาผอพึ่งกับสระอัวก็เป็นผออัวผัวนะคะ ก็จะเป็นผอ อัว ผัวนะคะลอลิงกับสระโอค่ะ ก็จะได้ลอโอโล ลอ โอ โลนะคะ โอเค
ที่เหลือนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่นอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนสามารถนำมา ส่งใน Classwork ได้เลยนะคะ และสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนใน meeting นะคะ วันนี้คุณครูมีการเขียนตามคำบอก สิบ คำนะคะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษเนาะ แล้วก็เขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบไว้เลยนะคะ แบบ หน้ากระดาษที่เห็นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะอ่านคำให้ฟังนักเรียนเขียนคำตามที่คุณครูอ่านได้เลย พยายามสะกดด้วยตัวเองนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า เละเทะ เละเทะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้เลยค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่า บิดา บิดา คำที่สามคำว่าเฉไฉ เฉไฉ คำที่สี่คำว่า สิบห้า สิบห้า คำที่ห้าคำว่า บ้าใบ้ บ้าใบ้ คำที่หกคำว่า ไขสือ ไขสือ คำที่เจ็ดคำว่า เธอจ๋า เธอจ๋า คำที่แปดคำว่า เรือรั่ว เรือรั่ว คำที่เก้า ให้เขียนชื่อของตัวเองนะคะ เขียนคำว่าชออือชือไม่เอกชื่อ และเขียนชื่อของตัวเองลงไป และคำที่สิบให้เขียนคำว่านามสกุลเหมือนที่ครูนุ้ยเขียนให้ดูนะคะ และเขียนนามสกุลของตัวเองลงไปค่ะ เสร็จแล้วถ่ายรูปกระดาษหน้านี้ที่เขียนตามคำบอกส่งใน Classwork เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ